สวัสดีครับ วันนี้รายการละละลายละลายลิ้นนะครับ พาทุกคนมาเปิด episode 2นะครับ ที่ร้านนี้ครับก๋วยเตี๋ยวชื่อดังของหาดใหญ่ก็คือบะหมี่เจ๊หง ลูกชิ้น100 ปีนั่นเองนะครับ ร้านนี้จะมีอะไรเด็ดที่จะต้องมากินกันที่นี่ครับ ผมบอกไว้เลยครับ ว่าหาดใหญ่นะฮะเป็นเมืองสวรรค์ของก๋วยเตี๋ยวบะหมี่นะครับ จะมีของเด็ด ๆ ที่เป็นบะหมี่เนี่ยเยอะมากหลายร้านและเด็ดทั้งนั้นใน EP ต่อๆไปนะครับ เดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆไป แต่วันนี้ต้องมาเปิด EP 2 กันที่นี่เลยครับ สูตร100 ปีมีอะไรเด็ด ลูกชิ้นเขาจะเด็ดยังไง เอ็นจะเด็ดยังไง แป้งทอดจะเลิศขนาดไหน และที่สำคัญไฮไลท์อยู่ที่ซุปกระดูกหมูที่เลิศมาก เดี๋ยวเราตามกันเข้าไปกินครับ แต่ตอนนี้นะฮะ ผมอยู่กับเจ๊หงครับ ตามมาตามมาคุยกับเจ๊หงหน่อยฮะ ฮัลโหลเจ๊หง
สวัสดีค่ะ
นี่คือเจ๊หงนะฮะ
ค่ะ
generation ที่ 3 ของหมี่เอ็นสูตร100 ปีนะฮะ
ค่ะ
generation แรกของคุณเข้ามาที่ไหนยังไงอ่ะเจ๊หงเล่าให้เพื่อนๆฟังหน่อย
ก็ของพี่เนี่ยผวนมาจากที่เมืองจีนเสร็จแล้วก็ลงที่ถนนนางงามเส้นไอ
ครับ อ๋อ ครับ นครนอกนครในตรงนั้นใช่ไหมอ๋อ
นครนครใช่ศาลเจ้าหลักเมือง
ครับ
แล้วก็ตอนหลังก็ย้ายมาเข้ามาในหาดใหญ่แล้วก็ย้ายมาอยู่ที่นี่
นี่ก็เป็น generation ที่ 3 ใช่ไหม
สามแล้ว
แล้วก็คนที่เป็นคน local ท้องถิ่นนะครับ ในหาดใหญ่เนี่ย อุดหนุนที่นี่มาอย่างยาวนานหลายสิบปีนะครับ เป็นเพราะอะไรแล้วก็ นักท่องเที่ยวนะครับ มาที่หาดใหญ่เนี่ยก็ต้องมากินที่หมี่เจ๊หงเนี่ย เพราะอะไรผมจะบอกให้ว่าลูกชิ้นเอ็นของเขาเนี่ยเด็ดมาก มีสูตรอะไรยังไงบ้างบอกถึงสูตรเคล็ดลับนิดนึงหน่อยของเอ็นตัวเนี้ย
ไม่ได้ไม่ได้ จุ๊บจุ๊บ
บอกไม่ได้แต่ที่สำคัญผมบอกเลยว่าเจ๊หงเนี่ยเขาทำเอ็นทุกวันแล้วก็สูตรของเขาคือความสดของหมู แล้วก็ไม่ใส่ผงชูรสเพื่อนๆ
ค่ะ
อันนี้เด็ดเลยนะฮะ เพราะว่าหัวใจหลักของชาวละลายลิ้นของเรานะครับ นอกจากความอร่อยแล้วนะฮะ มันต้องดีต่อสุขภาพด้วยและที่สำคัญก็คือความสะอาดนั่นเองนะครับ
ถูกต้อง
เดี๋ยวเรามีอะไรเด็ด ๆ เดี๋ยวตามผมมากินข้างในเลยครับ ตอนนี้หิวแล้วครับหิวแล้ว ตามมาเลยครับ มาแล้วครับเพื่อนๆหมี่เหลืองสูตรเอ็น100ปีนะครับของเราวันนี้นะฮะที่เรามานำเสนอวันนี้นะฮะอันนี้เดี๋ยวผมจะทานให้ดูนะครับว่าของเด็ดที่นี่มีอะไรบ้างนะครับเมื่อกี้ที่บอกไปแล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นแป้งทอดนะครับสูตรนี้ love มากนะครับไม่ว่าจะเป็นลูกชิ้นนะครับแล้วก็ เอ็นสูตร100ปีตั้งแต่สมัยอากงนะครับอันนี้เด็ดมากเลยแล้วก็น้ำซุปนี่ครับเดี๋ยวเราจะมากินกันนะฮะ กินให้ดูก่อนก่อนจะไปกินหมี่นะฮะ กินของทอดก่อนเลย <laughs> นี่ผมว่าเอ็นนะฮะ น้ำจิ้มของทางร้านนะครับเด็ดมาก อร่อยมากเพื่อนๆเดี๋ยวมากินเส้นกันกินเส้น เห็นเส้นไหมความนุ่มโอ้ยควันขึ้นควันขึ้น เส้นนุ่มมากที่นี่มีหมี่เหลืองทั้งแบบเส้นกลมกับเส้นแบนนะครับ ลูกชิ้นครับลูกชิ้น อร่อย และไฮไลท์อีกอย่างหนึ่งครับเพื่อนๆก็คือซุปกระดูกหมูมาดูใกล้ๆมาดูใกล้ๆ แทบจะไม่ต้องเคี้ยวเลยทีเดียว <laughs> กระดูกหมูที่นี่นะฮะต้มอย่างน้อย 3-4 ชั่วโมงนะครับแล้วก็เละลิ้นละลายเลยทีเดียวนะฮะ อร่อยมาก ผมขอกินต่อก่อนนะฮะแล้วก็เราเจอกันใหม่ใน EP หน้านะครับสำหรับคนที่ติดตามกันอยู่ในช่อง YouTube Channel นะครับกดติดตามนะครับแล้วก็กดกระดิ่งเพื่อที่จะไม่พลาดนะครับมื้ออร่อยนะครับเมนูที่จะลิ้นละลายกันที่หาดใหญ่สงขลานะครับวันนี้กินก่อนนะครับบ๊ายบายครับ